คุณยายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้สวัสดีครับคุณยายคุณยายสวัสดีครับโอ้ โห นี่สวัสดีค่ะโอ้โหนะคุณผู้ชม ดู ขึ้นมานั่งได้เลยอ่ะนะฮะขึ้นมานั่งได้เลยนะครับโอ้โหนะนี่มีน้องด้วยนะฮะ อยู่กับน้องกอบัวด้วยนะครับอยู่กับน้องกอบัวด้วยนี่นะคุณผู้ชมครับอยู่คุณผู้ชมครับ อ่ะอยู่ไหนอยู่นี่นะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมนะสวัสดีครับคุณยายสวัสดีนะครับสวัสดีคุณยายด้วยนะครับอ่ะนี่นะฮะ
จ้า
คุณผู้ชมครับที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะคุณยายเนี่ยมีปัญหาแขนด้านขวานะแขนด้านขวาด้านนี้นะครับบวมนี่บวมใหญ่มากใช่ไหมยายบวมใหญ่มาก
ได้จ้า
คุณยายพูดได้ไหมตอนนี้พูดได้ไหมคุณยายชื่ออะไรครับ
บนโลกปัจจัยราช
บุญล้อมอาศัยลาดพูดได้ด้วยนะฮะบุญล้อมอาศัยลาดนะครับปกติพูดไม่ได้นะฮะบุญล้อมอาศัยลาดใช่ไหมครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
3
เท่าไหร่นะ80
83
โอ้83นะฮะอ๋อเป็นนี่นะฮะเอาเสียงให้คุณยายฟังด้วยนะครับคุณยายปีนี้83นะ83โอ้
นะ 83
เดี๋ยวนะฝั่งนี้ปกตินี่ขยับไม่ได้นะคุณผู้ชมครับฝั่งขวาขยับไม่ได้ตอนนี้ขยับได้ไหมลองยกหน่อยสิฝั่งขวายกไหมยกได้ไหม อาการบวมมีไหมอาการบวมไม่มีแล้วนี่เนี่ยประนมมือได้แล้วนะประนมมือได้แล้วนะประนมมือได้แล้วนะคุณผู้ชมครับประนมมือได้แล้วนะ
ไม่มี ไม่มี
นะ
เดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็บวมอีก
อ๋อเหรอเดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็บวมนะครับแต่ตอนนี้คืออาการบวมมีไหมคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่ม
ไม่มีแล้วเด้อีลูกอาการบวมไม่มีแล้วเพราะอะไรครับเพราะอะไรได้กินอะไรครับได้ดูแลอย่างไรรักษาอย่างไร กินอะไรบ้างคะ ไหนอ๋อ นี่ตัวนี้เหรอมาดูที่มาดูที่มาดูที่นี่ใช้ตัวนี้นะครับนี่ฮะใช้ตัวนี้นะครับผู้ชมครับใช้ตัวนี้ตัวนี้คือตัว G4 G4 ใช่ไหมคะ
จีโฟ ใช่ค่ะ
จ้าใช้ G4 นะ G4 ตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะขยับอีกนิดนึงไม่เห็นน้องกอบัวนะ
พ่อ อันนี้ด้วย
นะ ไหนคะ
จีโฟนี้ด้วย
โอเค นะ มีหลายตัวเลยนะมี2ตัวใช่ไหมเนี่ยใช้ G4 นะ G4 นะครับใช้ G4 ตัวนี้นะครับผู้ชมครับใช้ G4 ตัวนี้เป็นน้ำมัน สกัดมาสกัดเย็นนะครับจากสมุนไพรถึง6ชนิดนะฮะถึง6ชนิดมีอะไรบ้าง1ก็คือตัวน้ำมันงานะครับน้ำมันงาดำน้ำมันงาขี้ม่อนน้ำมันรำข้าวน้ำมันโกจิเบอร์รี่น้ำมันกระเทียมน้ำมันมะพร้าวนะครับสกัดเย็นนะครับคุณยายทานไปนานหรือยังคะกอบัวตอบคุณยายได้ไหมกี่เดือนคะ คุณยายทานไปเท่าไหร่
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนประมาณเดือนหนึ่งนะฮะประมาณ1เดือนนะประมาณ 1เดือน
เดือน
ทานไป1เดือนนี่เบาขึ้นเลยนะคุณผู้ชมครับทานไป 1 เดือนมือเป็นยังไงครับกองบัวตอนนี้ยุบไหม
มือเบาเลย มือยุบเลย
มือยุบเลยเหรอ มือยุบเลยแข็งแรงเลย คุณยายแข็งแรงเลยตอนนี้คุณยายกินข้าวได้ไหมคะ
กินข้าวได้ค่ะ
กินข้าวได้ด้วยนะตัวนี้เป็นกระปุกนะกระปุกหนึ่งเท่าไหร่ครับกระปุกหนึ่งมีอยู่60แคปซูลนะกระปุกหนึ่งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ60แคปซูลแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวนี้เป็นตัว จีตะวันนะครับ จีตะวันนะเป็นน้ำสมุนไพรนะครับสมุนไพรตัวนี้หลายตัวเลยนะส่วนผสมมีภูคลาวนะฮะส่วนผสมเยอะเลยนะฮะส่วนผสมเยอะมากสำหรับตัวนี้กล่องจะเป็นอย่างนี้นะกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับนี่คือกล่องเขานะ กล่องนะจีตะวันนะครับอ่ะคุณยายกลับมาแข็งแรงเลยคราวนี้นะครับกินข้าวอร่อยไหมยาย
อะไรจ้ะ
อร่อยค่ะกินข้าวอร่อยนะ
ถือให้
อ้าวน้องกบัวถือสิ คุณยายอร่อยใช่ไหมคะ
อะไรจ้า
นี่ครับคุณผู้ชมครับทุกท่านนะ นี่คือการดูแลของคุณยายนะครับการดูแลของหลานๆที่ดูแลคุณยายคุณยายนี่มีอาการของสโตรกหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยนะฮะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์นะตั้งแต่เดือนมีนาปัจจุบันนี้นะครับกลับมาแข็งแรงคำว่าแข็งแรงก็คือสามารถที่จะนั่งกินข้าวได้เองแล้วใช่ไหมยาย
พ่อ
ได้
กินข้าวได้แล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ ได้จ้า
กินข้าวได้แล้ว
หนูมีเรื่องถามอย่างหนึ่ง
ถามว่า
ทำไมยายตื่นเต้นตลอดเลยแล้วยิ้มตลอด
เหรออ๋อคุณยายตื่นเต้นตลอดแล้วก็ยิ้มตลอดเลยนะ
เออ
คุณยายหน้าตาสดใสมากใช่ไหมคะก็บัว
ใช่ค่ะ
สดใสมากๆเลยนะครับเพราะว่าใช้ตัวนี้นั้นนะคุณผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในรายการนะฮะ คุณยายเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของสโตรกนะฮะเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์มาตั้งแต่เดือนมีนา ก่อนหน้านั้นก็รักษาตามอาการนะครับแล้วก็นอนโรงพยาบาลมา10 กว่าวันนะครับแล้วออกมารักษาตัวที่บ้านตอนนั้นก็ยังใช้วิธีกายภาพนะฮะแต่ก็ยังไม่ฟื้นเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยมีแขนที่บวมขาที่บวมไม่สามารถขยับได้นะแต่ปัจจุบันนะครับ มาใช้เพียงแค่เดือนเดียวนะครับแขนขายุบกลับมาปกติเดี๋ยวขออนุญาตดูใกล้ๆหน่อยนะดูแขนคุณยายใกล้ๆหน่อยนะ ไหนขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อยสิ โอ้ คุณยายลองยกแขน คุณยายลองยกไหว้สิ ยกขึ้นสูงขึ้นได้ไหมโอ้โห โอ้โห นี่ เห็นไหม โอ้โหขึ้นได้เยอะเลยนะครับขึ้นได้เยอะเลย นะโอ้โห นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับพี่น้องครับถ้าใครมีญาตินะฮะหรือตัวเองมีปัญหาในเรื่องของโรคสโตรกโรคอัมพฤกษ์นะครับนะฮะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะ G4 นะฮะ G4 นะครับสมุนไพรนะครับสกัดแล้วก็ตัว จีตะวันเฮิร์บตัวนี้นะฮะเป็นสมุนไพรนะครับสมุนไพรสกัดทั้งหมดนะครับสกัดเย็นถือว่าเป็นการดูแลที่ดีมากๆนะครับปีนี้คุณยายอายุ80กว่าแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงสดใสคุณยายลองจับดูสิจับดูสิจับตัวนี้ได้ไหมโชว์นี่จี
ตะวัน
ตะวันอันนี้ จีโฟ แล้วก็
เอ้ยจีโฟ
จีตะ
จีตะวัน
วันจับได้ไหมโชว์นี่จีตะวันด้วยนี่มีเขย่าให้ดูด้วยนะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับคุณยายอวยพรหน่อยสิ
อะไร
ให้โชคดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะรวยๆเฮงๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
สาธุ